วันนี้มาที่บ่อปลาดุกนะครับบ่อปลาดุก ลุงรัฐแกอยู่พิจิตรนะครับอยู่ใกล้ๆกับร้านเรานะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งรถตัดหญ้านะครับ เป็นรุ่น เลี้ยวเบานะครับบีบเลี้ยวเบาตัวนี้นะครับถ้ายังไม่ติดเครื่องก็เลี้ยวเบานะ นี่เห็นปะ ยังไม่ติดเครื่องเลยแต่เอามันเบาจริงๆนะครับรุ่นเนี้ยเนี่ยมือเดียวเนี่ยยืนอย่างเงี้ยมันเลี้ยวเบาเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเดินทดลองตัดลุงรัฐแกบอกว่าพอแล้วมันใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวลองมาเทสกันนะครับว่าจะยังไงนะครับเปิดโช้คเกียร์ว่างสตาร์ท ประมาณนี้ครับดึงก็ดึงง่ายนะครับก็ถ้าเครื่องร้อนแล้วเมื่อกี้ผมตัดไปหน่อยนึงแล้วเครื่องมันร้อนนะครับก็ไม่ต้องดึงโช้คก็ได้นะครับ ใส่เกียร์2เลยนะถ้าหญ้าบางๆนี้ใส่เกียร์2ได้เลยนะครับ เราเร่งเครื่องเริ่มไปตัด เนี่ย ถ้าหญ้าบางๆเงี้ยใส่เกียร์2ได้เลยลูกค้านะครับ หญ้าบางเนี่ยปล่อยเกียร์2ไปเลยนะครับ เดินเครื่องแบบเรียบๆไม่ต้องเร่งเครื่องอะไรมากนะครับเดินเครื่องเบาๆเพราะว่าหญ้ามันบางนะ นี่ก็หญ้าประมาณเอวเนาะ หญ้าประมาณเอวครับสูงประมาณเอวนะครับก็ปล่อยให้มันตัดไปเลยนะครับเนี่ยแหวกเป็นร่องแบบเนี้ย มันก็จะบางคนสงสัยว่ามันจะตัดละเอียดเหมือนไบคอปเตอร์ไหมอันนี้ผมวิ่งตามรถก่อน มันตัดละเอียดนะครับ มันตัดละเอียดเหมือนกับไบคอปเตอร์นั่นแหละลูกค้า ตัดละเอียดเหมือนกันเลย ทำงานได้ไวด้วย บางคนถามว่า50 เซนทำงานช้าหรือเปล่าพี่ดู50 เซนทำงานช้าไหมพี่ ทำงานไวพี่นะครับดูดิแป๊บเดียวนะครับอันนี้หญ้าประมาณเอวนะลูกค้า ประมาณเอวก็นิดๆ เลี้ยวเบาๆ เนี่ยเลี้ยวเบาๆ เนี่ย คือถ้าถามว่ารุ่นเขียวเนี่ย หนักไหมมันก็ประมาณนึงแต่ว่ารุ่นสีเขียวไอ้สีเหลืองเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเบากว่าเยอะไงเนี่ยเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวง่ายเห็นปะ เนี่ย มันเลี้ยวง่ายทุกคนเห็นปะเนี่ย ผมมือเดียวนะเนี่ย โอเคประมาณนี้ครับ แดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ ก็มาส่งบ่อปลาดุกนะครับเป็นบ่อปลาดุกลุงรัตนะครับแกบอกว่าตัดสะพายไม่ไหวมันเมื่อยนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเดี๋ยวลุงแกก็จะไปตัดตามขอบบ่อตามข้างบนอะไรเงี้ยมันใช้ได้ โอเคประมาณนี้ครับเพราะว่ามันคันเล็กนะครับสำหรับสีเหลือง 26,800 บาทสีเขียว 19,900 บาทครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับไม่มีมัดจำครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวไปตามรถตัดหญ้าก่อน